อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วย และเจ้าเป็นใครก่อน ข้าคือ คนธรรมดาไง แต่ข้าคือ จอมมาร แต่แบบสู้กันแล้วสินะ อัญเชิญสมบัติเทวะ เฮ้อ <coughs> ถึงไทยคำแห้งเกินไปนะ ข้าขอ บายบายนะ เอื้อ ก็เหลือศัตรูคนเดียวแล้วสินะ ดาบเงาสิบสมบัติ พอข้าใช้ อันนี้อันเดียว ข้าก็ชอบเสียแขนไป และแขนปลอมของข้าก็หายไปแล้ว อ้า อ้า ข้าขอพีชีพ อ้า เออ อ้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดปีผ่านไป ที่นี่คือสุสานของใครกันนี่ นะ อือ มีคนเข้ามาแล้วสินะ นั่นมันเสียงอะไรกัน <laughs> เจ้าคือใครกัน เจ้าคือใครกัน เจ้า ข้าคือ จอมมารเก่าไงล่ะ ข้าไม่รู้จักนะ ร่างกายกำยำใช้ได้เลย นะเนี่ย เออ โอ๊ย สะดุดศพใครเนี่ย ข้าจะออมมือ อ่ะ ตัวของเจ้ามันร้อนไร อ่ะ แค่นี้เจ้าก็ตายแล้วเหรอ อ่า ดีน้อยที่ข้าพกยามา เออ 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 เอายามาอีก อืม ยาเจ้าเจ๋งดีนี่ ข้าขอยืมใช้หรือว่าเจ้าจะเป็นอสูรรับใช้ของข้า เออ อ้อ เออ เจ้าจะดึงของข้า เออ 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 ดาบ มันใช้ไม่ได้กับข้าแล้วเลย อ้า อ้า ข้าเอามือไม่ได้แล้วสินะ ติดไฟซะ โอ๊ย โอ๊ย ผ่านไปนับหนึ่งพันปี ไม่มีใครสู้กับข้าได้เลยสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจอข้อมูลแล้วครับ อืม นั่นมาตัวอะไรกันนะ อืม ผมนี่ก่อนนะครับ คอยตามไปที่หลังก็แล้วกัน ข้าได้ไก่เนื้อใหม่มา ลองไปสู้กับเจ้า อืม ดูเหมือนจะใช้วิชาไฟไม่ได้แฮะ เอ้า ไหนบอกว่าจะไปกินข้าวไง ใครพูด เจ้า นายจำไม่ได้แล้วเหรอ นาย แล้วนายคือใคร ก็เพื่อน ก็เพื่อน นายตอน ตอนปสามไง จำไม่ได้โอ ข้าไม่ใช่ปืด อืม ได้เรียนอยู่วิชา ชอบเรียนวิชาอะไร เวทมนต์ สมัยนี้มันไร้สาระละปืด มันไร้สาระ วิชาเวทมนต์อะไรนะ ชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหม โอ้ย โอ้ย ได้เจอของหนักๆแล้วสิ อ้อ สงสัยข้าควบคุมร่างนี้ไม่ได้ เออ ต้องเปลี่ยนร่างใหม่แล้วสินะ อืม ข้ามีทักษะตีเหล็กด้วย ไหนลองตีดูสิ สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยนั้น เออ อืม ช่วงนี้ผมไม่สบายนะครับ เมื่อกี้เสียงใครพูดนะ ผู้กำกับ อ๋อขอโทษครับขอโทษ อืมเหมือนจะได้อาวุธแล้วสิไหนขอลองทุบดูสิ โอ๊ยอะไรโผล่มาเนี่ย โอ๊ย สงสัยใจนี้นี่มันรับ ของร่างกายฉันไม่ไหว เออ โอเค วันนี้อาจจะมีนักเรียนข้ามาอยู่ กายนี้เหมาะสำหรับฉันดี เราจะมาฝึกรำกระบี่นะ เรามาจะเริ่มกับพื้นฐานก่อน ก่อนแรกขึ้นข้างบน ล่าง หลัง หน้า บน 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 มันบังคับยังไงเนี่ย บน ล่าง หน้า หลัง หน้า ไหนลองมาประลองกับข้าสิ ให้ประลองเลยเหรอ ข้ายังไม่ฝึกอะไรเลยนะ กูจะจะจะ อึข้าขยับอะไรไม่ได้เลย อืม ลูกศิษย์ข้านี่ ไม่ธรรมดาแล้ว เจ้าเป็นจอมมารล้านปีใช่ไหม ข้า ไม่ใช่ ติดตามต่อ อี พี สอง